สบายดีพี่น้องมื้อนี้ลุงพลมาเก็บบางเชอรี่พี่น้อง มานำกันหลายคน สบายดีพี่น้องสบายดี มีหลายบ่ เชอรี่หลายบ่
ไปมองมันไม่ไล่
โอ้คนหลายอยู่พี่น้องมื้อนี้ คนมาเก็บบางเชอรี่ เอ้ยมาดูสิ โอ้ตัวนี้มึงดูตัวนี้มันสมหมดจากคนบ่เก็บเนาะ หมอตัวพี่นะ
มันน้อยน้อย
น้อยน้อยจะพอพอพอจะเก็บเนาะ มันสมหมอแม่มัน
ธรรมดา
มันสมนะแบบนี้นะ
Chứ bé hẳn lên cho chết lên cây cherry đất nắng tấm lên nha
มันสม มันก็ลูกน้อย
มันสนิทซุก
โอ้หวานอยู่ เนาะ
จาง
บ่คือบ่คือลูกตัวใหญ่ๆนะแซ่บ
อยากได้หน่อยใหญ่ๆดำๆ
จ้ะ
มันเลยมาบางเขาเลย
พี่พี่พี่ตัวพี่ มันน้อยๆนะนี่นะ เนาะ กินอีก กิโลกิโล อ้าเจอเนาะ เนื้อที่ดำๆเนาะมันหวานนะ ดู เนี่ยเนื้อดำๆแบบ อืม กักกัก คือมันจะน้อยน้อยๆว่ะ คุณแม่มันจะคุณบักหลายเลย
นี่พ้นนี่นี่อุ้ยนี่หน่วยนะให้บอกขวดเอาเดี๋ยวคักได้น่ะ สินี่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 แจ้ง
โอ้
ได้
โอ้เอาไปฮะ เอาไป
ได้น่ะน่ะ
ดำๆไป เตึง
มันเป็นพวกหมูตัวเน่าตัวน่ะ
มันคนได้ขึ้นเลย
แต่เขาย่องขึ้น บ่ขึ้นกันแล้ว
คักได้ตัวน่ะ มันอิ่มแล้ว มันสุกอิ่มไปเลยนะเนาะ มันเขาเอาเถิงเขาเอาแล้วตัวนี้นะ
ตัวนี้แซ่บนี่
หมากมั่มนี่เขาหมักนี่นี่
หมากนี่เป็นแซ่บ
หมากดำๆนี่
เออนี่เอา
เขาเลือกเอาให้หมดมันมันมันนั่น นี่เห็นมันหมดถึงน้ำพุน
ตัวดำๆนี่ละแซ่บ โอ้มันหักเน่าเนาะ
เน่าหมดแล้วเลือกเอา
เสียหวานลูกเอ้ย ตัวดำๆ
เป็นยังไงเนาะ
เป็นกระปักเปื่อยนะ
แต่ยานแล้วนะ
เก็บมาเซอรี่พี่น้อง โอ้ยคนหลายครับมวน โอ้ก็มีตังค์ให้เหยียบอีก
มันก็จะเงาก็เนาะ
ไปต้นไม้
จะได้ผลตกครับมัน
เป็นต้นไม้เป็นต้นไม้
ไปเร็ว ขึ้น
ตัวใดเห็นนั่นแม่ยายบอกให้เอานะ โอ้คนเจ็บแล้วมันบ่อยากมีต้น
มันก็เหมือนกับนกแล้วเนาะนกกับตัวอะไรแซ่บมันก็
อืม
คนกันนะ
โอ้ยต้นอย่างไรครับน้ำหมากน้อย
แห้งเอาไปเฮ็ดเจียวว่าน เจียวจำเจียวหวานใส่ข้าวคั่วน่ะ
อีนะมันอธิบายนะมันให้มันให้เด็ดเอานั่นนี้ มันให้เด็ดเอาแบบนี้ ตะขวัญนี้มันว่า มันบอกให้เด็ดไปทั้งใบ ไม่ง่ายได้หรอวะ
คนในนี้ซ่องหน่อย
เชอรี่พี่น้อง เนี่ยหล่นสับวะ ไปหาน่ะหน่วยใหญ่ๆนะ
หน่วยใหญ่ๆหน่วยเข้าไป
หาทำไมคนเป็นล่าง
ย่างไปนี่แหละ
บนต้นจนต้นเป้าเลย
ตัวได้มัน
โอ้ลายอยู่เลย สวยงาม
ไปเป็นไงเด้
พูดทางนาเจ้า เห็นกัน
เอาเงินให้เขาบอก
ใหญ่แล้ว
โอ้โหอยู่พี่เลยหมักน้อยวะ หมักน้อย โอ้โหบ่บังตะกอมัน
เขาบอกเก็บ
กินส้มอันนี้นะเนาะ
ป้าตัว นี่พี่น้องเบิ่ง ป้าตัว เนี่ย เชอรี่พี่น้อง โอ้ย หมากน้อยอันนี้มันสิบหวานคือหมากใหญ่ เจ้าถอยออกมาจังหน่อยไหมแม่จะจะบ่จะเงียน
ฮะ คุณสามีนี่ก็สามารถแต่บังเมาไปดิ
เอาเนี่ยมันกินได้แล้วเนาะสิได้ได้เจ้า
ต้นมันก็บ่ได้สูงพี่น้องพอดีเก็บอยู่ มันมีสองชนิดนะชนิดสีดำๆเนี่ย
โอ้นี่สลายลายสนิท
มันสิหวาน
ถ้าเราไปเก็บตอนหนึ่งปลาก็นี่คือมันก็จะแบบ
อืม
แบบนึงอีกใส่ๆนั่นส้ม อือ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  ตายยามมันเก็บพอดีเนี่ย
แล้วบัดเฮาออก ตัวนี้มันจากเงา แต่มันแสบ มันมีกล่อง
มันเน่าล่ะ ขนวยมันจูกันไล่ๆนะ
โอ้โหเป็นอะไรวะ ก็มาขึ้นคักแท้เจ้าเนี่ย ขึ้นเอาเลยเด้อ เป็นอะไรหวานบ่
หวานอยู่โอเค ปัดปัดลิงหากินมากไหม
นวลซ้ำๆเนี่ยมันหวานเสียบ
มีเน่าไหล
แล้วเน่าอ่ะ โอ้หลายอยู่ได้แม่มันอยู่นี่นะ
ฮะ
หลาย
หลายแต่มันเน่า
อืมรุ่น
จะเจียคอยขึ้นนะคอยสิขึ้น
โอ้เจียได้สิ
แกนมัน
รอบมันได้ที่หนึ่งเข้าโรงพยาบาลเลย
ได้ขึ้นอะไรน้อยยำนมนะ
เนี่ย แต่เลยเขามีเสือ
โอ้คือว่าคักแต่ว่าหวานเลย
ไอ้เจ๊เขาอยู่บ้านอยู่ที่ซ้ำเจ้าก็ไม่มีแน่นอนเจ๊
เออเออ
ความมาโลห้ากินนะคือประมาณนั้นเลย
อ้าวกะเข้าเบายอกเด็กล้าน อีลายกับอีเย็ดนะ นี่กันอยู่บ้านคือสิคืนอะไรนอซะ หากินสู้นะ เฮไลซ์อะเขาว่า
มันนุ่งนุ่งสินแบบนั้นนุ่งนุ่ง
คือสิดำคิรี่จะสละว่าซะ
นุ่งสินที่สีเตือยเตเส
หวานมันบ่
เอาสิแบบนั้นว่าเจ้า อยู่บ้านนะ
สู้น้องนะสู้กระไดว่าไป เอาแบบนั้นใส่กุกระดอนเฮไลซ์สิเขาว่า แม่บักสายกับเอียนแม่บักบัวปะ
โอ้คักๆพี่น้อง มาขึ้นเอาเลยได้เลย คนก็หลายหลายเต็ม โอ้คนน่ะ <coughs> คนมาหลายขนาดนั้นมาเก็บ
ซื้อกินหน่วยบักไงซ่องบักเก่าๆบ่ยากมา
โอ้คนน่ะหลายเลยโอ้ นี่เนาะ
ขึ้นยาก
เฮ้ยหน่วยบักไงสิได้ดิ
เนาะซ้ำๆนี่มันแซ่บ โอ้ผู้เด็กแคทพี่เด้ งานนี่นะ เนาะแต่แต่มันเน่าแล้วเดี๋ยวนี้นะ
Can you sit down? I think that's no, that's not her. Is it the blue? เอาอันนี้ก่อน เอาอันนี้ก่อน No, no, we saw somebody with blue flowering. Let me send you. เอามาขึ้นเก็บนี่นะเดี๋ยวสิไปหาให้มันไม่เจ็บ
งาม โอ้มันนั่งคักตัว
Location. I don't know. You click on it, it should tell you exactly where we are.
ขึ้นใส่ ขึ้นไหนวะ
Real life.
เนี่ยคือทางพี่นะทางพี่ทางพี่
เอาไทย
ค่ะอย่าไป
นี่นี่
This is from iPhone. This is from iPhone. Try this.
อ่ะ
โอ้โหเอานั่งคักแต่ว่า
แจงสำรับอยู่เนาะ เอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง
สวนก็บักง่ายเลย คนบักหลาย มันนี่เป็นมือวันพัก มือวัน แคนนาดา คนก็ออกมา เก็บหมาก เชอรี่กันหลายคน อันนี้แมน ต้นเอ่อสตรอเบอรี่ เขากำลังปลูกตอนนี้เป็นหมากเลย สวนสตรอเบอรี่เต็ม หน่อยมาเก็บสตรอเบอรี่อีก เต็มไปเบิด คนหลายขนาดนี้เด้อ โอ้ยยกกันเด้อยกกันเด้อ อ่า โอเคโอเค
โอ้ย นั่น
สิดาหัวนะ
ยางกระตก ไปฮอดหัวเรือมันนะ
กินยา ไปรถ
เดี๋ยวผมไปภาษาติวเอาต้องไปอะไรกันยามัน
ฮอดหัวเรืออยู่ พี่จะนอนกัน
โอ้ยบัง หลายคัก เมื่อไรเก็บเต็มกระตาผู้ได้ก็เต็มกระตาไปแล้ว โอ้ ไม่น้อยยังซองอัน
ลุง
หลายกว่าหมู่ เนาะ เต็มเลยนะผู้ใดก็เอา
แม่น้อยเก็บก็เบิดนี่แหละนะพออีน้อยนะฮอดบ่ได้เก็บซ้ำ
ป้า โอ้นี่แหละแซ่บนะปักดำๆแหละ
แต่เน่ามันเน่า
มันเน่าเบิด
ใช้ก็ไม่ได้อย่าไปใส่ดีด้วย
เน่าเบิด
เก็บกลิ่นนี่นะเดี๋ยวเนี่ย
<laughs>
ไม่ด้านไหนเดียวจะไล่ มั่งไงดี
เก็บกินอยู่ที่
อย่าเก็บภาษาไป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  ไปไกล
แล้วไปเรื่องนี้แหละ
ย่างไปโลดมันสิซอสมึงหรอก
เสาไฟฟ้า
มาบ่ได้ไกลเลยนะ
เด้ทางเด้บ่
เก็บไปเก็บไปมันระบบของมือ
เด้ทางออกอยู่ตัวนานแม่ใหญ่ เห็นบ่ เออ
ขอกระซิงง่ายว่ะ
แล้วก็ย่างออกมาที่นี่บัดนี้ออกไปพุทธ เด้ออกไปทางนั้นย่างไปพุทธก็ได้ เดี๋ยวก็ย่างออกพี่ก็ได้พี่เด้
พูดยางไปแก่พูดแก่เขายาง
พี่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 
พูดยางพูดเส้นรถอยู่
เก็บแล้วล่ะพี่น้องเกี่ยมสิเมื่อละ พากันสิเมื่อละ ง่ายมันก็ได้เต็มกระตาเพิ่น โอเคพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้า ลุงพลได้ เต็มกระตาเลย คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ ผมก็จะเต็มตา เลย
Give a